สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะได้เวลาแล้วนะคะ กับรายการแซ่บทูเดย์นะคะ การรายงานข่าวสดๆ แบบนี้เลยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ วันนี้อยู่กับพี่มิ้วฝ่ายขาว และชมพู่ฝ่ายดำนะคะ วันนี้
ค่ะเรารายการเดียวกันเนาะ
รายการเดียวกันเอ๊ะปกติเราไปโทนเดียวกันทำไมวันนี้เราแบ่งสี
เราจะไปงาน คนละงานหรืออะไร <laughs> ส่งข้อความมาคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะเพจ Facebook 9 MCOT นะคะคือช่วงนี้ข่าวหนักๆเยอะ
หนักไม่เท่าไหร่ เวลาเราฟังเวลาเราอ่านบ่อยๆ ก็เหนื่อยด้วย
หลายเรื่องรายการของเราก็เลยสลับปรับอารมณ์บ้างเนาะก็จะมีอะไรให้พอได้ยิ้มได้หัวล้อกันบ้าง
ค่ะ ให้ผ่อนคลายกันบ้าง
แต่เบรกแรกก็หนักนะ
แต่ก็ไม่ผ่อนเท่าไหร่นะวันนี้ข่าว
โอ้ยเรื่องแรกก็เรื่องของไฟไหม้เลยค่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ร้านชอกลอนประตูค่ะคาดว่าต้นเพลิงก็คือร้านนี้แหละ
ค่ะ
แล้วก็ลุกลามไปอาคารข้างๆรวมแล้วเนี่ยไฟไหม้เสียหายไป3คูหาแต่ข่าวนี้น่าสนใจตรงที่สาเหตุของเหตุการณ์ไฟไหม้
ปกติเราจะสรุปว่า ไฟฟ้าลัดวงจร
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแต่เหตุการณ์นี้มีคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วเขาบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้อ่ะเขาได้ยินเสียงเหมือนคนในบ้านที่เป็นร้านเนี่ยนะคะทะเลาะกัน
ใช่ ค่ะ
แล้วเหมือนมีเสียงตะโกนออกมาว่าเดี๋ยวจะเผาเลย
เอ้า
พอพูดแบบนี้เสร็จปุ๊บไฟไหม้ร้านเลย
อุ้ย
ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดจากคนในบ้านเขาทะเลาะกันหรือเปล่าแต่ก็มีการสันนิษฐานว่าบ้านหลังนี้เขาโดนตัดน้ำตัดไฟ
ค่ะ
อาจจะมีการจุดเทียน แล้วก็ไม่ได้ดับเทียนแล้วทำให้เกิดไฟไหม้หรือเปล่าอันนี้สันนิษฐานไว้เบื้องต้น2ประเด็นนะคะไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะค่ะเมื่อคืนนี้เองสมาคมกุศลสงเคราะห์เชียงใหม่ได้รับแจ้งเหตุนะคะนี่คือร้านชอกลอนประตูอยู่ที่ถนนบำรุงราษฎร์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะและลุกลามไป3คูหานะคะ จุดที่เป็นจุดต้นเพลิงร้านชอกลอนประตูเนี่ยเขาเป็นร้านจำหน่ายอะไหล่รถก็ควบคุมเพลิงเอาไว้นะคะแต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในร้านน่ะมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีก็ใช้เวลาพอสมควรกว่าจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ก็เป็นครึ่งชั่วโมงอะค่ะ ต้นเพลิงก็คือร้านชอกลอนประตูนี่แหละแล้วมันก็ลุกลามไปคูหาข้างๆ สรุปแล้ว3คูหานี่เสียหายอย่างหนักเลยนะคะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ต้องมาตรวจสอบหาสาเหตุค่ะอย่างที่บอกอะค่ะเขาสันนิษฐานเอาไว้2ประเด็นประเด็นแรกตรงนี้น่าสนใจมากนะชาวบ้านเขาได้ยินว่าร้านชอกลอนประตูที่เป็นต้นเพลิงอ่ะก่อนที่จะเกิดไฟไหม้อะค่ะเขาได้ยินเสียงพี่น้องของร้านนี้ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันเสียงดังมากแล้วมีเสียงดังคล้ายกับเดี๋ยวจะเผาร้านเลยเหมือนกับขู่เผาร้าน
ค่ะ
พอสิ้นเสียงทะเลาะกันไฟไหม้ทันที
ค่ะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันยังไงกันแน่ แต่อีกหนึ่งสาเหตุที่สันนิษฐานก็คือหรือว่าร้านเนี้ย เขาจุดเทียนเอาไว้เพราะเขาถูกตัดน้ำตัดไฟ
ค่ะ
แล้วไอ้จุดเทียนเอาไว้เนี่ยอาจจะประมาทลืมดับหรือล้มไปโดนอะไรที่อยู่ในร้านแล้วเป็นวัสดุที่มันเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดีหรือเปล่า
ค่ะ
สันนิษฐานเอาไว้2เรื่องแต่สุดท้ายก็ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่แต่ร้านต้นเพลิงเนี่ยมันทำให้ บ้านที่อยู่ข้างๆเดือดร้อนไปด้วยงานรวมแล้ว 3 คูหาเลย
อืมใช่ค่ะ อืม นะถ้าเป็นเรื่องทะเลาะกันจริงๆก็ต้องใจเย็นๆเนาะ
ใช
อะไรเกิดขึ้นก็ต้องมีทางออกปัญหามีทางแก้เสมอนะคะอาจจะไม่ได้รวดเร็วทันใจแต่สักวันหนึ่งก็ต้องดีขึ้น
่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับคนที่มีปัญหาทุกคนเลยนะคะมาเรื่องต่อไปผู้หญิงคนนี้เขามาร้องเพจสายไหมต้องรอดค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาเรียกใช้บริการรถผ่านแอป ไม่ต้องบอกชื่อกันละกันนะเนาะพอถึงจุดหมายโดนด่าทอ
อ้าว
โดนบิดรถจะชน
ค่ะ
โดนลงมาเกือบจะทำร้ายโชคดีมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะคะไปดูกันค่ะ เนี่ยค่ะมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะคะเธอก็เลยส่งเรื่องไปที่เพจสายไหมต้องรอดคุณผู้ชมข้อความระบุว่าแอดคะสวัสดีค่ะขอร้องเรียนเตือนภัยคนขับจุดๆหน่อยนะคะเรียกมอเตอร์ไซค์จากอ่อนนุชมาส่งสุขุมวิท 13 คนขับขับเร็วมากเจอไฟแดงไม่จอดเลยค่ะผ่าเกือบทุกไฟแดงเราก็เตือนไปว่ามันอันตรายขับเบาๆก็ได้ทีนี้คนขับได้ยินเหมือนไม่พอใจยิ่งขับเร็วประชดไปอีกค่ะพอมาถึงจุดจอดส่งก็บิดผ่านตำแหน่งเลยไปแล้วนะคะพอคนซ้อนบอกว่าเลยไปแล้วคนขับก็เอะอะโวยวายบอกว่าจะอะไรนักหนาวะกูจะรีบทำรอบ
เอ้า
เราก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าผู้โดยสารตายขึ้นมามันคุ้มไหมพอเราโอนจ่ายเงินเสร็จคนขับก็ทำท่าขับรถจะพุ่งมาชน อันเนี้ยเขาบอกว่าคลิปตอนพุ่งจะชนอะถ่ายไว้ไม่ทัน
ค่ะ
แต่คนที่ถ่ายทันก็คือจุดที่เหมือนจะจอดแล้วลงมาทำร้ายนี่แหละโชคดีแถวนั้นคนเยอะค่ะคนขับก็เลยรีบขับหนีไปมีคนถ่ายไว้ได้คลิปประมาณนี้เขาบอกเดี๋ยวต้องไปหาคลิปจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะคะฝากท่านผู้กำกับสน.ลุมพินีเรียกมาสอบสวนทีค่ะถ้าพบว่าผิดดำเนินคดีทุกข้อหาให้หนักเลยค่ะขับรถสาธารณะทำแบบนี้ไม่ได้สถานีตำรวจนครบาลลุมพินีนะคะตามให้ด้วยรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยหรอ
น้องไม่เห็นป้าย
เหมือนรถไม่มีป้ายทะเบียน คนเราอ่ะก่อนหน้านั้นจำได้ไหมที่เราใช้บริการสาธารณะทั่วไปแล้วก็เคยเกิดปัญหาว่าไม่รับบ้างละใช้บริการแล้วพูดจาไม่ดีผิดกฎหมายกฎจราจรบ้างบางทีเขาก็เลยหนีมาใช้บริการผ่านแอป
ค่ะ
แล้วดันมาเจอแบบนี้อีกเอาเราจะอยู่กันยังไงคนอื่นๆโอ
เพราะก่อนหน้านี้ก็จะมีปัญหาเรื่องของพี่ๆวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่ตามวินใช่ไหมคนก็เลยบางทีก็เลี่ยงมาใช้รถจักรยานยนต์ที่เรียกผ่านแอปพลิเคชันแต่พอเรียกใช้รถที่เรียกผ่านแอปก็กลายเป็นเจอปัญหาแบบนี้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลแหละ
้ อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ว่าแต่ละคนยังไงอ่ะ
ก็จะรีบทำรอบไปไหนอะพี่ใจเย็น
ต้องเนาะใจเย็น
แล้วคนซ้อนเป็นผู้หญิงด้วยอะ
ๆบ่นก็ไม่ได้เตือนให้ขับช้าหน่อยก็โมโห
ใช่ เอาเพราะถ้าไม่ระวังก็เกิดอุบัติเหตุได้อะล่าสุดเพิ่งได้เจอน้องเอมอะเอมตามใจตุ๊ดอะที่เรียกใช้บริการเหมือนกันพอประมาทปุ๊บเป็นยังไงล่ะก็พากันล้มทั้งคู่
ใช่ จริง
เป็นแผลเต็มตัวเหมือนกันก็ต้องระวังนะทั้งคนขับคนซ้อนนะคะต้องช่วยกัน
ค่ะ ใช่ เข้าใจนะคนขับรถขี่รถบนท้องถนนมันเครียด
บางทีก็เครียดแล้วปัญหาเบื้องหลังเราก็ไม่รู้ในแต่ละบ้านเนาะบางทีก็อาจจะเข้าใจรีบทำรอบเพราะว่าก็จะได้เงินมากขึ้นแต่ความปลอดภัยก็เป็นสิ่งสำคัญนะ
นะสำคัญที่สุดเลยส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องของชาวบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่เขาบอกว่าเขาเดือดร้อนได้รับผลกระทบเนื่องจากว่าหลายๆพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยนะคะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ประกาศว่าให้อพยพออกจากบ้านเรือนตัวเองไปอยู่ในศูนย์พักพิง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการอพยพไปอยู่ในศูนย์พักพิงก็ไปอยู่กันเป็นเดือน
อืม
ทีเนี้ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็เลยบอกว่าเขาจะไม่เก็บค่าน้ำค่าไฟโดยเฉพาะค่าไฟเนี่ยไม่เก็บ2เดือนเลยนะแต่บ้านนี้เขาบอกว่าอ้าวไหนบอกจะไม่เก็บค่าไฟ
ค่ะ
พอออกมาจากศูนย์พักพิงกลับมาอยู่บ้านบิลค่าไฟมาเลย แล้วบิลค่าไฟเป็นพัน
เอ้า
แล้วไหนอะไหนบอกว่าจะช่วยเขาก็เลยออกมาร้องขอความเป็นธรรมว่าไม่เห็นช่วยเขาเลยแล้วเขาไม่มีเงินจ่ายเขาอพยพไปไม่มีรายได้
ถูกต้อง
ไม่ได้ทำมาหากินแล้วแบบนี้จะทำยังไงดีมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ นี่ล่ะค่ะคือบิลเก็บค่าไฟนะคะคือชาวบ้านท่านนี้ค่ะอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าเป็นพื้นที่สีแดงนะคะเป็นพื้นที่เสี่ยงเหตุปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เขาก็ต้องอพยพไปอยู่ในศูนย์พักพิงซึ่งจริงๆแล้วทางภาครัฐบอกว่าจะไม่เก็บค่าไฟ2เดือนแต่เขาก็งงว่าอ้าวบิลค่าไฟมาเมื่อกี้ที่เห็นไป 2,000 กว่าบาท
ค่ะ
แล้วเขาจะทำยังไงไม่มีเงินจ่าย ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะโดนตัดไฟวันไหนอาจจะต้องรอเงินเยียวยาครอบครัวละ 3,000 เอามาจ่ายค่าไฟ แต่เงินเยียวยาก็ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่ อยากจะให้ภาครัฐช่วยเหลือหน่อยก็ไหนบอกว่าไม่เก็บค่าน้ำค่าไฟสำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่สีแดงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาไม่ใช่หรอ เรื่องนี้คุณผู้ชมต้องฟังคำชี้แจงจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วยค่ะอันนี้คือบิลนะ
ค่ะ
เราก็จะเห็นนะคะว่า 2,000 กว่า
ใช่
แล้วก็เป็นบิลก็จะเห็นว่าเดือนไหนเดือนไหนใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้คำชี้แจงของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาบอกแบบนี้ค่ะหนึ่งเลยค่าไฟฟ้าของผู้ที่ร้องเรียนคนนี้ เป็นค่าไฟช่วงเดือนมิถุนายน ถึงกรกฎาคม 2568 มีการจดหน่วยและแจ้งค่าไฟเมื่อ 20 สิงหาคม 2568 ข้อ 2 นโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย รวมถึงทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เขาจะไม่เก็บเงินค่าไฟชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม 2568 ค่ะ เห็นไหมเดือนมันก้ำกึ่งกัน
อืม
บิลค่าไฟที่มาของชาวบ้านเนี่ยมันคือมิถุนาถึงกรกฎา แต่เขาจะไม่เก็บค่าไฟกรกฎาถึงสิงหา เดือนมันคล่อมกันอยู่เดือนหนึ่ง
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็เลยสงสัยว่าเจ้าของบ้านนี้อาจจะต้องจ่ายแค่เดือนมิถุนาเดือนเดียวหรือเปล่า อาจจะไม่ต้องจ่ายเต็ม 2,000 กว่าบาทหรือเปล่า เพราะว่าหน่วยงานภาครัฐเขาบอกแล้วว่าเขาจะไม่เก็บค่าไฟกรกฎาถึงสิงหาปี 68 นะคะ ทีนี้ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็เลยบอกว่าสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว แล้วได้บิลค่าไฟมา ให้ดูให้ดี
อืม
ว่าเป็นค่าไฟของเดือนไหน
ค่ะ
เขาจะไม่เก็บค่าไฟคือกรกฎาคมถึงสิงหาคมนะคะ แต่ถ้าเป็นเดือนก่อนหน้า
ต้องจ่าย
ยังต้องจ่ายอยู่ดี แต่ถ้าหากว่าใครไม่เข้าใจมีข้อขัดข้องหรืออะไรแบบนี้ก็ให้สอบถามไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ได้ หรือถ้าใครเห็นบิลไม่ทันได้ดู
ค่ะ
ว่าเดือนไหน แล้วจ่ายไปแล้ว
อืม
ไปขอเงินคืนได้ด้วย
เขามีเตือนไหมถ้าเกิดเผลอจ่ายไปแล้วเขาจะเตือนไหมอะ
เขาบอกว่าให้ตรวจสอบดูบิลเอง
เนาะ
<laughs> แล้วไปขอเงินคืนได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ให้ติดต่อไปที่ 1129 PEA Contact Center ติดต่อไปได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ
บางทีบางกลุ่มอะต้องบอกว่าบางคนไม่ได้รับข่าวสารทั่วถึงนะพี่มิวคุณผู้ชมต้องเข้าใจบางคนก็อ่านข่าวบ้างบางคนมีการสื่อสารที่แบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนที่เขาไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจบางทีก็ต้องมี
ค่ะ ใช่
การแจ้งที่ชัดเจนหน่อยเนาะหรือไม่ถ้าเขาไม่รู้หน่วยงานก็ต้องแจ้ง
ถูก
ต้องช่วยกัน
ไม่อย่างนั้นนะอย่างเราเองเรายังงงสับสนเลยเอ๊ะมันเดือนไหนเดือนไหนต้องมานั่งนับเดือน
เมื่อกี้ก็นั่งนับเอ๊ะ เห็นเดือนอยู่ก็งง
แล้วถ้าเกิดจะไม่เก็บค่าไฟเดือนกรกฎาคมกับสิงหาคมแล้วทำไมออกบิลของให้เขา2 เดือนน่ะ
ใช่ นี่ก็เลยกำลังคิดว่าถ้ามีการประชุมแล้วเข้าใจกันแล้วในระบบหน่วยงานอย่างเงี้ยเอกสารที่ออกมา mark ได้เลยไหมอ่ะเพื่อเป็นการช่วยความสะดวกชาวบ้านที่แบบไม่ค่อยรู้เรื่องเอาจริงๆบิลนี้เป็นของเดือนนี้แล้วก็วงเล็บว่า mark ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่ต้องชำระหรืออะไรอย่างเงี้ยแจ้งในบิลไปเลยได้ไหม
ขอดูบิลค่าไฟของชาวบ้านท่านนี้อีกทีสิ
มันขึ้นเดือน 8อยู่ไงก็เลยงง
อ๋อบิลค่าไฟมันเดือนไหนกันแน่
เหมือนเดือน 7เดือน8
ก็คือของ2 เดือนหรือว่าเดือนหนึ่ง
19เดือน6ปี68ใช่ไหมถ้าเกิดว่า07ถ้าเกิดล่าสุดก็20เดือน7หน่วยไฟก็คือ296แล้วเขาให้ชำระไม่เกิน30เดือน8
ใช่ไหม
แล้วเดือนที่เขาบอกคือมิถุนามันคือเดือนไหนเดือน6
เดือน 6
แต่เนี่ยเหมือนหน่วยมันมาถึงเดือน7แล้วเป็นคนตาสีตาสาเวลาอ่านก็จะงงนึกออกไหมอ่ะ
อืม ใช่ๆอ๋อคือมันคล่อมใช่ไหมระหว่างเดือนมิถุนาถึงกรกฎาคม
มันค่อมเดือน
ดังนั้นของเดือนกรกฎาคมอะไม่ต้องจ่าย แต่ถ้าเกิดหน่วยเฉพาะในเดือนมิถุนาต้องจ่ายอย่างงี้ถูกไหมคะ
ถ้าเกิดเราได้บินอย่างเงี้ยเอาต่อให้เราเป็นคนในเมืองเราอ่านเรารู้ไหมว่าอันนี้ของหน่วยไหน
เราก็งง ใช่ ของเดือนไหน
เราก็จะไม่รู้
และเราจะต้องไปหักยังไง บวกลบคูณหารยังไง
ไหนจะมีค่าอะไรที่บวกและเก็บล่วงหน้าอีก
อืม
เนาะก็ต้องให้ความชัดเจน
ใช่
ช่วยนิดนึง
เอาอย่างงี้ถ้างงก็อย่างที่บอก
บางทีอะไรมันก็จะยาก ก็สอบถาม
สอบถามไปที่ PEA 1129โทรไปได้ตลอด24ชั่วโมงนะคะตกลงบิลนี้มันเดือนไหน
ใช
ต้องจ่ายไหม
่
<chuckles>
อันที่ช่วยชาวบ้านนี่เป็นเรื่องดีมากนะคะต้องขอบคุณมากในช่วงชาวบ้านเดือดร้อนก็ต้องเข้าใจกันเห็นอกเห็นใจแต่ว่าความเข้าใจตรงกันก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันเดี๋ยวก็จะคลาดเคลื่อนกันได้นะคะ
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมมาดูเรื่องต่อไปต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่มาเตือนสติเตือนใจใครหลายๆคนเหมือนกันเคยได้ยินคำนี้ไหม ทำดีกันไว้เถอะวันพรุ่งนี้จะมีอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะ จริง
บางทีมันเกิดขึ้นจริงๆนะมื้อนี้ที่เรากินข้าวกันอาจจะเป็นมื้อสุดท้ายก็ได้เหมือนกับอินฟูคู่รักคู่นี้ใครจะไปเชื่อ นั่งรีวิวอยู่ดีๆรถพุ่งชนเข้ามา
อืม
เกือบตายเป็นยังไงไปดูค่ะ เสียงดังตกใจมากคุณผู้ชม นี่กำลังเป็นคลิปวิดีโอที่เป็นไวรัลไปทั่วโลกออนไลน์เลยนะคะเป็นเหตุการณ์สุดระทึกค่ะเขากำลังถ่ายรีวิวอาหารอยู่เรียกได้ว่ารถพุ่งเข้ามาเฉียดความตายไปเสี้ยววินาทีทุกคนในร้านตกใจหมดเลยเห็นไหมคุณผู้ชม ไม่ได้เกิดขึ้นในไทยนะคะนี่เกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในย่านเวสต์ฮูสตันค่ะรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกา เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์นะคะเวลาเย็นๆเลยค่ะ 4 โมงกว่าๆตามเวลาท้องถิ่นนะคะเขาเป็นคู่รักอินฟลูเอนเซอร์สายกินคุณผู้ชม
ค่ะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยชื่อว่านีน่าซันติอาโกแฟนหนุ่มฝ่ายชายชื่อว่าแพทริกแบล็กวูดค่ะเขาเป็นเจ้าของช่องนะคะชื่อว่าช่อง YouTube นีน่า Unrated มีคนติดตามเกือบ 400,000 คนคุณผู้ชมตามภาพเลยเขาก็จะไปร้านนู้นร้านนี้รีวิวการกินต่างๆวันนี้เขามาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ ตอนชนเนี่ยนีน่าก็เล่าให้ฟังว่าเขากำลัง รีวิวเบอร์เกอร์แซลมอน
อืม กำลังเอาเข้าปากเคี้ยวอยู่พอดี
กำลังเอาเข้าปากเคี้ยวอย่างอร่อยอร่อยใครจะไปคิดคะว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคุณผู้ชมโชคดีไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะก็คือเศษกระจกกระจัดกระจายนะคะแล้วก็ทั้งสองล้มลงไปก็มีโดนบาดเล็กน้อยบางจุดนะคะ เนี่ยเขาเลยมีคำนี้มาโพสต์ลงด้วยซึ่งหลายคนฟังไว้แล้วก็ฉุกคิดได้ด้วยเหมือนหลักธรรมะเหมือนกันเขาบอกว่า ไม่มีใครสามารถรับประกันได้เลยว่าจะมีวันพรุ่งนี้ แล้วก็มีการแชร์ภาพเนี่ยค่ะเป็นบาดแผลเป็นเลือดตามใบหน้าผ่านแขนขาผ่าน แผลที่ใบหน้าและแขนนะคะผ่าน Instagram ค่ะแล้วก็เขียนข้อความไปว่าเธอรู้สึกดีใจอย่างมากที่ยังมีชีวิตอยู่หลังรถพุ่งชนทะลุกระจกที่ร้านอาหารในฮุสตันทุกอย่างแตกกระจาย ขณะที่แพทริกก็ เล่าเพิ่มเติมเหมือนกันเนี่ยกำลังอัดรายการรีวิวกันอยู่เนี่ยค่ะทั้งสองคนอย่างที่บอกกำลังกัดเบอร์เกอร์แซลมอนอยู่พอดีนะคะเกิดขึ้นกระทันหันมากเขาบอกไว้ว่าเหตุการณ์นี้สอนให้รู้ว่าใครคือคนที่สำคัญจริงๆชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะเก็บความโกรธเกลียดจงปล่อยวางให้อภัยใช้ชีวิตกับปัจจุบันและให้คุณค่ากับคนรอบข้างมันอาจจะเป็นมื้อสุดท้ายของเราก็ได้คุณผู้ชมนี่เป็นข้อคิดคล้ายๆหลักธรรมะบ้านเราเลยนะ
จริงค่ะ
ด้านเจ้าของร้านเขาเผยว่าเกิดอะไรขึ้นคนที่ขับชนเป็นใครเธอเป็นผู้หญิงค่ะที่จะมาร่วมงานในร้านอาหารแห่งนี้นี่แหละเป็นงาน
อืม
private นะคะแต่เธออาจจะเข้าใจเรื่องการใส่เกียร์ผิดคิดว่าตัวเองใส่เกียร์ว่างแล้วแต่พอถอยเท้าออกจากคันเร่งรถก็พุ่งเข้ามาเลย
อ๋อ อื
ชนเข้าไปเลยนะคะ
ม
ก็โชคดี
วินาทีชีวิตเนาะ
ที่ไม่เป็นอะไรมากจริงเสี้ยววิ่นาทีนะ
ใช
บางคนก็จะบอกว่าเวลาตั้งกล้องแบบนี้หลายเคสเลยนะที่อยู่ดีๆคอนเทนต์วิ่งเข้าหาแต่บางทีก็เป็นคอนเทนต์ที่เราไม่อยากจะได้
อืม จริงนี่แบบคอนเทนต์เฉียดตายอะใช้คำนี้เลยอะ
จริง แล้วกระจกแบบเป็นกระจกแบบไม่ใช่เหมือนเมล็ดข้าวโพดเนาะ
ไม่ใช่นิรภัยอะ
พอแตกปุ๊บเห็นว่าเป็นแบบปากฉลามเต็มเลยอะคุณผู้ชมน่ะเห็นไหม
เนี่ย โอ้โฮ
เนี่ยชมพู่มักจะใช้คำนี้เหมือนกันบางทีเห็นคนในบ้านหรือใครอยู่รอบข้างชอบทะเลาะกันอะไรเงี้ยบางทีขึ้นเสียงใส่กันคุณตาคุณยายอะไรเงี้ยบางทีลืมตัวใจเย็นๆเราจะอยู่ทะเลาะกันอีกกี่ปี
อื มๆ อืม ใช่
ดีกันดีกว่าไปกินข้าวกันเหมือนคนแก่คอยเตือนสติเพราะว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้
ถูก ใช่ เนาะแล้วก็อีกหนึ่งอุทาหรณ์ก็คือจากคลิปเมื่อสักครู่เรื่องของการเข้าเกียร์ผิดเป็นข่าวบ่อยนะ
ใช่
เหยียบผิดจะเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกสลับกันเข้าเกียร์อะไรผิดก็
หลายอย่างหรือใส่ส้นสูงขับรถ
ใช
มีข่องวางบนพื้นเวลาขับรถมันเคยแล้วนะขวดน้ำไหลไปคาอยู่ตรง
ไปค้าง
เบรกเหยียบไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะอันตรายหลายอย่างเลย
อื ม เรื่องของการขับรถเนี่ยต้องระมัดระวังจริงๆ
ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นข่าวอยู่บ่อยๆก็คือขับรถตาม GPS อาจจะไม่คุ้นชินเส้นทางไม่รู้ทางก็เปิด GPS ไปด้วยบางทีพาหลง
ค่ะ พาอ้อม
<chuckles> บางทีพาไปถนนเส้นที่เป็นถนนเก่าตัดขาดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เคยไปงานจะถึงอยู่แล้วคุณผู้ชมเคยเป็นมาข้างหน้าคือจุดหมายปลายทางจะถึงอยู่แล้วว้ายมีคลองกั้น
เออ ใช่
ไม่ได้อัปเดตต้องไปอ้อมออกใหม่
แล้วบางทีก็เกิดอุบัติเหตุน่ากลัว
ใช่ค่ะ
พุ่งตกน้ำพุ่งตกคลองก็มีอย่างเหตุการณ์นี้พุ่งตกน้ำเลยนะคะ คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็น 18 สิงหาคมค่ะเป็นรถเก๋งนะคะเสียหลักตกคลองชลประทานแบบนี้เลยค่ะที่อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
อุ้ย
แล้วเนี่ยรถมันไหล้ไปน้องชมพู่
โอ ย อ้าว
ไหลไปสักพักแล้วก็จม
อุ้ย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยุหคีรีค่ะนายสมบัติคุ้มอิ่มให้ข้อมูลนะคะว่าตรงนี้ เป็นถนนฝ่ายน้ำล้นเชื่อมระหว่างหมู่บ้านและถนนค่อนข้างต่ำ ถ้าวิ่งเร็วอาจจะตกหลุมและเหินจนเสียการควบคุม คนขับไม่ชำนาญเส้นทางและเปิด GPS นำทางเลยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดแบบนี้คนขับเขาจะไปร้านกาแฟแถวนั้นน้องชมพู่
จะไปเที่ยว
แล้วมาถึงจุดตรงนี้ทางมันเหมือนกับแบบ ไม่เสมอกันอะ
ค่ะ
แล้วก็เสียหลักพุ่งตกคลองไปเลย
เนี่ย ดูทางสิคุณผู้ชม
ใช่
มันเป็นขั้นๆยึกยักยึกยักนะ
ใช่
โอ้
แล้วก็คนไม่รู้ทางเนาะก็อาจจะมัวแต่โฟกัสกับ
ค่ะ
GPS ว่าไปตรงไหนต่อเลี้ยวตรงไหนยังไงแล้วพุ่งเลย
ค่ะ
ตกลงไปเลย คลองชลประทานเขาแก้วตรงนี้มันจะกว้างประมาณสัก 3-5 เมตรนะคะ แล้วก็พอตกลงไปปุ๊บยังดีที่คนขับรถมีสติ ออกมาจากรถได้ทันค่ะ ออกมาได้ทัน แต่ตอนที่รถตกลงไปน่าสนใจนะตอนแรกอะรถลอยอยู่ ลอยไปอย่างเงี้ย200 เมตร
ค่ะ
แล้วไปติดอยู่ที่คอสะพาน
อืม
แล้วก็หันหัวกลับทวนน้ำ
ค่ะ
กลับมาได้อีก60 เมตรหลังจากนั้นรถยนต์ถึงดับ แล้วจมลงไปใต้คลองเป็นรถระบบไฟฟ้า
เนี่ยกำลังมองอยู่ว่าเป็นรถไฟฟ้าด้วยถึงเวลาโดนน้ำระบบตัดหมด
ใช่ แต่ยังดีที่เขารอดออกมาได้อะหนีออกมาจากรถได้ทันอะแล้วรถไหลไปเอาวกกลับเอาจมอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ชาวบ้านบอกว่าจุดตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเลยนะคะเพราะไม่มีป้ายไม่มีสัญญาณไฟเตือนใครที่อยู่นอกพื้นที่ไม่คุ้นเส้นทางเนี่ยก็มักจะเกิดอุบัติเหตุแล้วเป็นเหตุการณ์ที่ซ้ำซากมากเส้นนี้ถ้าขับเร็วเสี่ยงหมดเกิดอุบัติเหตุบ่อยอบต.เคยมาติดตั้งลูกระนาดเพื่อชะลอความเร็วแต่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคุณผู้ชม
อืม ค่ะ อะไรคะ
มีคนมาถอนลูกระนาดออก
เอ้า ได้ด้วยเหรอ
มาลื้อออก
ของหลวงไม่ใช่เหรอ
ลื้อไปทำอะไรก่อนลื้อออกเนี่ยนะ
ลูกระนาดอะนะ
ที่มันเป็นเนินอย่างเงี้ย เอ้ยเดี๋ยวก่อน
แล้วเห็นป้ายระวังก็คือมีซุ้มอะไรบังป้ายถึงมันมองแทบจะไม่เห็นว่าเป็นป้ายเตือนเลยเนาะ
จริงอบต.ยืนยันว่าเคยติดตั้งลูกระนาดแล้วเพื่อให้ชะลอความเร็วแต่มีใครก็ไม่รู้มารื้อถอนออกจนตอนนี้ไม่มีอะไรกีดขวางเอาไว้เลยแล้วป้ายเป้ยก็เหมือนน้องชมพู่บอกไหนป้าย
มีเล็กๆเมื่อกี้ไงแล้วก็มี ซุ้มมุงจากอะบังอยู่อีกรูปหนึ่งเอาลองดูสิมันมีป้ายเขียนอยู่นิดหนึ่งนั่นไงเห็นไหม้
โอ ย
ระวัง ทางลงฝายใช่ไหม ตอนแรกก็เอะใจว่า เอ๊ะทำไมทำลูกระนาดไม่ทำถนนให้เท่ากัน อ๋อ มันเป็นทางระบายน้ำด้วย มันก็ต้องทำเป็นแอ่งอย่างนั้นแหละคุณผู้ชม แต่ว่า
ให้น้ำไหล
โอ้ มันต้องเตือนให้ชัดหน่อยอะเนาะ
จริง คือทางเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบต.พยุหคีรีก็บอกว่าตรงนี้เป็นจุดเสี่ยงอุบัติเหตุนะคะ ชาวบ้านร้องเรียนกันมายาวนาน 8 ปีแล้วค่ะ
เคยร้องเรียนแล้ว
8 ปีต่อเนื่อง
8 ปียังไม่เป็นข่าวอะสิ ค่ะ ครั้งนี้เป็นข่าวแล้ว
คือ มันลักลั่นกันอยู่ระหว่างอบต.ในพื้นที่เนาะกับทางกรมชลประทาน
อ้าวคนละหน่วย
อบต.บอกว่าถนนเส้นนี้เป็นความรับผิดชอบของกรมชลประทาน
อืม
อบต.เคยทำหนังสือร้องเรียนขอความช่วยเหลือไปที่กรมชลประทานแล้ว
ค่ะ
แต่ทางกรมชลประทานบอกว่ารอก่อน รอเรื่องของการอนุมัติงบประมาณ แต่รอกันมานานแสนนานก็ย
ทำไมรอต้อง8 ปี
ังไม่ได้รับการอนุมัติงบประมาณสักที
อืม
อบต.เขาก็เลยพยายามที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ติดป้ายเตือนทำลูกระนาดหรืออะไรแบบนี้ แต่มันก็เป็นการแก้ปัญหาแบบชั่วคราวเท่านั้น มันไม่ใช่การแก้ปัญหาแบบถาวรจริงจัง
อืม
อบต.เขาบอกว่าถ้าแก้ปัญหาจริงๆนะ ทางกรมชลประทานเขาต้องแก้เช่น ทำท่อหรือว่าไปถมถนนตามแบบที่ถูกต้องของกรมชลประทาน
อืม
มันต้องเป็นลักษณะของการทำที่มันต้องจัดสรรงบประมาณมาทำถนนแบบจริงจังอบต.เขาไม่ได้มีงบตรงนั้น เขาก็แก้เบื้องต้นทำลูกระนาดบ้างแหละ ติดไฟกระพริบเตือนบ้างละ ติดป้ายเล็กๆเตือนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เลยเนี่ยเป็นปัญหาแบบนี้
แต่ครั้งนี้ต้องสะอึกแล้วล่ะ เพราะว่ามีรถเกิดอุบัติเหตุนะ แล้วคิดดูถ้าครั้งนี้มีคนเสียชีวิตด้วยล่ะ
ค่ะ
อืม
สุดท้ายก็ฝากเตือนประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนในเส้นทางดังกล่าว
ค่ะ
ขับช้าๆนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะช่วงกลางคืน หรือช่วงน้ำหลากนะคะ เพราะว่าถนนตรงนี้เป็นถนนที่อยู่ที่ฝายน้ำล้นก็จะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะใครที่ไม่คุ้นชินเส้นทาง สุดท้ายก็ต้องเป็นภาระของประชาชนของชาวบ้านว่าต้องระวังตัว ต้องป้องกันตัวเอง
ค่ะ
ช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นเอาไว้ก่อน
อืม
รองงบก่อนรองงบ
แล้วเห็นใจเจ้าของรถนะรถไฟฟ้า ขับได้นานหรือยังเถอะ
แล้วพังไปเลยเนาะ
แล้วลงน้ำก็ซ่อมยังไง เปลี่ยนแบตทั้งลูก
โอ้จริง
ราคาจะกินเข้าไปราคารถนะ เปลี่ยนแบตเนี่ย ไม่รู้ปีประกันหรือเปล่าอย่างนี้ รถไฟฟ้าเขามีประกันได้หรือยัง
มีประกันแต่ถ้าประกันเขาก็ราคาสูงแหละแล้วไม่รู้ประกันคุ้มครองขนาดไหนบางทีคุ้มครองแบตเตอรี่ไม่
คุ้มอืม
100% เคยคุยกับพี่ๆที่ขับรถผ่านแอปพลิเคชันนะใช้รถไฟฟ้ากันเยอะเขาบอกประกันอะแพง
อ่า ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ประกันคุ้มครองไอ้แบตอะไม่ได้ 100% บางทีคุ้มครองแค่ 50% 80% ที่เหลือก็ต้องจ่ายเอง
อืม
และมันแพง
ค่ะ เอาน่ะเรื่องเป็นข่าวแล้วนะ
อ๋อ
อนุมัติงบลงมาเลยค่ะเดี๋ยวจะมีครั้งต่อไปนะคะ8
<chuckles> จริงค่ะ
ปีแล้ว อ่ะเป็นเรื่องต่อไปอ่ะปิดด้วยเรื่องน่ารักน่ารักดีกว่า น้องหมาเนี่ยมักจะกลัวเสียงดังบางทีเสียงออดเสียงระฆัง
ใช่ค่ะ
แล้วคิดดูเสียงปืนใหญ่ล่ะ
อืม
น้องจะอยู่ยังไง อันนี้คือคลิปน่ารักของหมาพันธุ์ชิวาวาค่ะ ได้ยินเสียงปืนใหญ่คุณผู้ชม ตกใจวิ่งไปหลบใต้ท้องรถทหาร พี่ทหารเห็นใจต้องอุ้มลงมาตัวสั่นใหญ่เลยไปดูคลิปกันค่ะ
หนูอย่ากลัวนะครับ ไม่ต้องกลัว อยู่กับพี่นี่แหละ แต่มันจะเสียงดังหน่อยนะ มันเป็นปืนใหญ่นะครับ น่าสงสาร จะลุกก็อยากลุกหมาก็มานั่งตัก หมาชาวบ้าน ตื่นเสียงปืนใหญ่ครับ โอ้น่าสงสารลูกเอ้ยสั่นดิกดิกดิกเลย อยู่พี่แล้วแหละไม่ต้องกลัวแล้ว เนี่ยโดดขึ้นตักเลยภารกิจลบก็มี ลองดูเลยหมาอีก ดาดาไม่รู้ ดามาหาหน่อย เอ๊ะ
โอ้ยไปเลยคือถอดจะบ้า
เมื่อจะกัดกันวันนั้นยังไม่กัดกันเลยวันนั้นยังเดินมานั่งหากันอยู่
อืม
อันนี้ห่วงแม่เหรอวะ
ไปหอดพูดโอ้ยคือถอดม้าบ้านี่ใต้ละนอกบ้านี่ว่า
มันคือหลุดละแม่มื้อนั้น
รุดไปหาอยู่
มันย่านก็ไปทัวกี่ปกติบอกกี่เงื่อนไหน
ฐานปืนใหญ่
มันย่านก็ไปทัวพูดเขาไปหอดกลางบ้านพูด
ไม่แง้มนะไม่แง้มนะ ไม่จับหัวแล้วจับหัวออกมาแล้ว
นี่มันเขาไปหมองร้านค้านี่
น้องโซดาค่ะ อายุ 8-9 ปีนะคะ ตอนนี้น้องกลับคืนสู่บ้านคุณแม่เรียบร้อยละแต่วันพี่ๆทหารกลับไปเยี่ยมอีกทีนึง
ค่ะ
น้องสงสัยจำไม่ได้แล้ว วันนั้นตกใจใครก็ได้
แหมที่ตอนกลัวนะไปนั่งตักเขา
โอ้ตาเตอเบิกโพลงเลยวันนั้นน่ะตกใจ
พอได้กลับไปหาแม่ตัวเองแหมจะสวบใส่พี่ทหาร
พี่แดบบอกอ้าววันนั้นยังไม่เห็นแง้มเลย ลืมกันแล้วจำไม่ได้ซะแล้วสงสัยจะห่วงแม่ โอ้แต่หมาเขาเป็นจริงๆนะ
เขากลัวแหละเสียงเหมือนเสียงพลุตอนปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เขาจะคิด อ่ะ ปีใหม่เขาถึงบอกว่าให้เก็บสุนัขให้เรียบร้อยเพราะเขาเตลิดออกไปจริงๆนะคะ
อืม ใช่
แล้วเนี่ยเสียงปืนใหญ่นะปุ้งทีนี่ตัวสั่นเลยวันแรกที่เจอ
โอ้ย
โอ้
พี่ทหารบอกรบก็ต้องรบ หมาก็ต้องมานั่งตัก
ภารกิจก็มี
<chuckles>
<laughs>
น่ารักน่าเอ็นดูเดี๋ยวพักกันก่อนดีไหมคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอุ้ยมีอีกหลายข่าวรออยู่ค่ะ
ดีค่ะ ค่ะ